สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องของหมองทุกบอนเนาะ ที่เขามารับชมส่องสะโบฝั่งลาว
สวัสดีครับ
บ่ว่าอยู่ไทยหรือ
ผมชื่อเอ็ม
อยู่ลาวอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้องก็สบายดีทุกหมองทุกบอน
ชื่อเบียร์
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มากินตำหมี่น้ำซาโบซาโบพาบ่าวรถตัดน้องเวียน้องเบียเนาะ
มาเลยท่านผู้ชม
ตำหมี่
มาพี่น้อง
ลงมือเลย ถึงโทษตำหมี่สาวบัวพาพี่น้อง
หน่อยผักบุ้ง
เพียงกับเขามาทำไม
แซ่บพี่น้องเอ้ย
นะ อะไรงัวอยู่จำป้าเขาสวนกูเด่น
จ้า
ให้มันกินเลยมันกินเลย
น้ำกินแล้วนะ
แต่ว่าผักบุ้งสิบดไปจ้ะ
แล้วก็จะ
ผักบุ้งสิบดไปจะงัวกิน
เจ้าอ้วนมันก็กินเบ็ดประจัก
มันเห็นก็ขึ้นลาย
แม่เจ้าอ้วนก็กินเบ็ดประจัก
ไม่เห็นก็แตก
กินบ่ได้
ใช่แล้วกันฝนตกห้ำมันก็แตกแล้วก็ฝนตกห้ำมันตายอมหยอบเลย
เยอะเลยเนาะ
เออ
มันยามฝน
เอาหมอนี่
เขาซกกล่อง น้ำไอ้กุ มันเป็นกล่อง
มันเป็นป่องหรือเป็นยัง
แดดแดดพี่น้องเอ้ย
อยู่จะสิบ่ได้
เครื่องปรุงมันเอาไว้อยู่บ่
แดดไปเดือนสี่เดือนหา
ไว้หุงข้าวไว้จะกินข้าวหุงเนี่ย
แม่ให้สบายดีป่าลุงแหละ
เอาเขาบ่มี
เก่งเก่ง ใส่มือเลยพี่น้อง
มันบอกเขา
ใส่ผักบุ้ง
ทำให้กินข้าวลูก
แล้ว
โอ้
เออ
อันยังบ่
กินข้าวเด้อ
มาเด้อ
เสียงคือหยา
กินตำหมี่เด้อ
เพ่งมาบ่
กินข้าวยังไง
กินตำหมี่
ไปซ้าย
กินตำหมี่
มึงว่าจะหนาเขาชวนบ่นะ
บ่มันละค่ะ
เอาเขาเองมา
มาแม่
มา
มาเด้อ
กินแล้วกูก็หาก็กินตามกับผู้ยากันมาอีกนะ
จะเอากระปุ่นมาแต่ใส่
กินน้อยซื้อมา
แล้วไปปักสองบ่
บ่รถตลาดกันนะ
เอ้า
มา
เฮาคือเทียงเฮาเขาคือบ่มาบ่
มันซื้อมาแต่บ้านทีละ ตลาดมาแต่บ้านกินได้ไหม
มา มาไหม
ชิมดู จะไปใส่เหรอ
มันมีผักบงอยู่แล้ว
นี่เขาไปเบิ่งเอาใช่หรอ
มี
เราไปเห็นยานาง
สบายด้วย
เดี๋ยวนางในเทียงค่ะบ่มีบ่
ยานางอยู่ในเถียงบ่บ่มี เอาไปขอนำปลาซิวหมด ของเจ้าเอาบ่ออกมาจนสิตายแห้งหมดเลยสองถุงอยู่ในตู้น่ะ
เน่ามาแล้วจ้ะ
หนาวก็แห้ง
บ่เห็นตลาดมาหลายมื้อแล้ว
เออบ่ได้ผูกมันก็อยู่บ่ชูนั่นนี่นะขึ้นมาพี่เราก็กินอยู่นี่บ่ชู
อืม
คันหอดเวลาไกลสิผูกแนวนี้แหละ
เออ
มันขึ้นมาเองเลย
เออ
มันขึ้นมากินน้ำแล้วมันก็ลงหลุมแล้วมันให้
ตะกี้แล้วลงพุ่นบ่
อืม
ขึ้นมาจะเลี้ยงลงพุ่น
11 โมงแล้วมันขึ้นมาเลย
เออ มันกินตลอดมันก็อิ่มนะเหียนก็ได้อิ่มมันนั่นนะกินเลยเลย
ไอ้ตัดเบิ่งงัวแน่
กูน่ะผู
มันเขียวนะ
ปล่อยก็9 โมง10 โมงจังปล่อย
อืม
เวลา11 โมงก็มาผูก
เสียงพ้นตกบ่นี่
งัวจะอ้วนเนาะ
เสียงพ้นตกบ่คือเสียง
อ้วนตายไปจ้ะ
ว่าไปเอาเรื่องมาแทนเอ้ยมันหมดได้นะมันเล่าใส่เล่าใส่
สังกะสี
ง่วนนั่นกินพวกบงบ่น่ะ
อืม
อืม
กินหมดแล้วน่ะ
เออ
เขาเป็นว่าบ่พ่อมันขาวแล้วเก็บผักบุ้งไปพัดกิน
อย่ามัน
กระบุกมันได้อึด
อยู่กลางน้องว่ะมันลามนะ
มันร่ำมันลอย
เลือกหาเก็บเอาหยาเลือกยอดมันนั่นอ่อนๆงามๆนะ จะว่างัวกินเบิดหรือเปล่า บัวได้ทางเขา
นี่เขานี่ก็ได้นี่
โอ้ ยเราไปหลอดเสือผา เฮ้ยนะก็ขี้ยาพอ
รอดค่ะข้างในก็รอดรอด เราบ่มีมนต์ดอกมีแต่มนต์ป่าบวงนั่นล่ะ
เขาได้ทั้งนั้นเขาบอก
แล้วมี
เนาะพี่น้อง
แล้วมีมนต์ขายาว
มีเถาสะโบพี่น้อง
บ่ละ ร้านสั่งมาหลอดน้ำมนต์อันส่งตักพระ
เราส่งลูกละ
บอก
สะโบก็มีแต่มนต์เปล่าซอดนี่พี่น้อง
เปล่าในไร เปล่ายังมันห่อนละ
อืม
พ่อใหญ่กระม่วนเป่าบ่วง
หวังกับเพื่อนแค่เดียวกันนั่นแหละ มันไปเรียนโรงเรียนกันนะ มักดึกบ่ มักเขกบ่
กินแต่กบกินแต่กบบ่อยากพี่น้องเอ้ย
เลยมาตำ
เปลี่ยนอาหารมื้อนี้ ซื้ออัน
เช่น
มีมาให้ซะบ่พาตำสู่กิน
ลงทุนแค่10,000 กีบ
ทกห่อ
ยิ่งกว่าเพ้อสวยเดียว
อืม
อิ่มบ่เทือนบ่
มื้อหน้าใส่ซะบ่พาอัน เอาลูกชายเขาคือกินอันนี้เหรอ เอาถ้วยมาให้น้องหน่อยลูกเร็วๆ
เฮ้อ
เอาถ้วยมาให้น้องหน่อย มาว่าเอาถ้วยมาให้น้อง
ปีนี้ก็บ่ได้ปลูกกันแล้วเฮามันหนาน
มันขึ้นเอง มันนี่อันนี้มันนี่เด้ นี่ห่างมันอยู่
อยากกินผัดหมี่วันหลังถือหมี่มาผัด
เอ้า กินน้ำใจกินเดียวดีดีเนี่ย
ตักใส่รถลูกถ้วยนะ
กินหลายคน ทงไปหาสิบไปมองเวททำไมได้อัน
อันนี้เขาเรียกว่า บ่วงภูเขา
ยังท้องห้องโอ้ย ท้องสะบัวพาหิวข้าวแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย
ลูกชิ้นแล้วเราบอกจะกินพออ้างเจ้า
บ้านน่ะยังว่าบ่ท่านน่ะอยากให้สะโบต้มน้ำ
เนี่ยไปมึงก่อนไปสุพรรณ
ลวกมาม่าได้
มันได้กินสมบ่ หลาย
ลูกชิ้นเบอร์อะไร
อย่าหาเรื่องอะไรแบบเล็กหน่อย
พอแล้ว ได้กินน้ำ
เอาเพื่อหน่อยใช่นะ
พี่น้องเอ้ย
สมอยากบ่
พูด
สมอยากบ่สะบัวพา
ต้มอยากคัก
ปลากระป๋องพัดใส่มาผักบุ้งมาใช่ไหม
เวียกินกับข้าวเป็นนะเวีย
เอาคือเอาหน่อยแท้ ไพ่ใหม่กบหมดแล้ว
เป็นสี่แล้ว
เป็นสี่แล้วพี่อะ
เอาขึ้นได้ไหม
เอาอะไรนะ
กินอะไรได้น่ะนี่กะ
กินแล้วแล้วไปบอกอย่าปิ้งปิ้งบ่จะใส่
ไม่ลงยุกเอง
ชวนกินตำมาม่าแล้วลืมปิ้งกบบ่
กินแล้ว ไอ้พิมพ์ลงก็ซ้ำ
มันกินบ่ได้ดอกเวีย
ดำดำปั้นปลาแดก
ไม่ใช่ลงให้
ร้อนเลย
เพื่อได้ลูกชิ้น
ปิ้งกบใหม่บอก
เราก็ได้ยินกลิ่นมัน เราก็ได้กลิ่นไผ่ใหม่
ไข่นอนไม่เจ็บไม่เลิกจังฮ้อน ไผ่ไว้เนี่ยมาจากข้างนอก
ลอยเลย
จักร้อน
ว่าคือบุกเนาะ
เอาหน่อยเลยนะ
พอแล้วไปเห็นนา
เออ เดี๋ยวว่าอยากได้ยอดงามมันสุด
น้ำมาเลยเนาะรู้พักบ่งเนาะ
เจ้าน่ะดูน้ำชนะบ่บ้านซื่นนี่
เออ
เออ
ว่านนี่แหละ
ให้กินแบบสิเบิก
ตำมีหกห่อพี่น้อง กินหาคน
ลูกศิษย์มึงเบิร์ดเลยเวียเอ้ย มีกินเด้อลูกศิษย์กู
น่ะ ใช่ว่าแบ่งไอ้
เออยังให้ดีดกบ่พาดิ
เป็น
มันบอกเคยแบงค์เลย
โอเค
เอายาเลยอิ่มอยู่
อีกแล้ว
สาบัวพายานะพี่น้องได้จังนาทีละ9 นาทีละ
งานคือจะ
นี่มาเลยพี่น้อง
ที่แรกเราก็จะบอกเข้มหน่อยหนึ่ง ทั้งเข้มทั้งแซ่บ
กินแล้วหรือจังตีบอก
มันยังตะใส่น้ำลงยังมาเค็ม
ลาพาจะ
บอกสักหน่อยก่อน
เยี่ยมมากในลูกชิ้น อันเดียว
แบ่งอ้ายในลูก
เห็นบอกซอสมันแบ่งมันก็แบ่งแหละ
ข้าวก็ซ้องเจ้าก็ซ้อง
ที่แท้บางมูมันบ่ได้กินนะมันยอมไว้
ถ้าจะไปมันแหละพี่น้อง
เหลือแต่เฮาสามคน
เหลือซ้ำไม่รู้ เหลือซ้ำไม่รู้ เอาแม่สิปิดคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เว่าน้ำทานผู้ชมเนาะ ฝากให้ทานผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ดู
ผักกดไลค์กดแชร์ให้พวกตาหน่อยเด้อ
พวก ให้น้องเบียร์หน่อยเด้อให้แม่โบหน่อยเด้อ
ให้น้องเบียร์เด้อให้แม่โบหน่อยเด้อ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอขอบใจหลาย
ขอขอบใจหลายๆ
เอาไป5 บาท
ๆพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อป้าลุง
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอ้เก่งๆบ๊ายบาย